เริ่มแล้วนะคะสำหรับรอบ sound check ที่สิงคโปร์น้องลิซ่ามาในลุคสดใสมากๆ เธอใส่กางเกงขายาวสีเหลืองนะคะ เหมือนลูกเจี๊ยบเลยค่ะท่าทางอากาศที่นั่นก็จะร้อนมากๆด้วยเหมือนกันเนาะเรียกว่าพอๆกันกับประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าลองไปเช็คอุณหภูมิดูค่ะ อยู่ที่ 33 องศา แต่ว่ารู้สึกเหมือนร้อนนะคะถึง 39 องศากันเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ต้องห่วงไปนะคะ เพราะว่าสนามกีฬาแห่งชาติของสิงคโปร์เขามีความทันสมัยมากๆ เห็นว่าเป็นสนามกีฬาที่ติดแอร์นะคะ แล้วก็มีหลังคาค่ะที่สามารถเปิดปิดได้อีกด้วย ความจุผู้คนเนี่ยได้มากถึง 55,000 คนกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งคอนเสิร์ตของ Blackpink จะมีการจัดที่เนี่ยถึง 2 วันค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่มาชมคอนเสิร์ตก็อยู่ที่ประมาณ 110,000 คนกันเลยทีเดียว ส่วนคอนเสิร์ตค่ะจะเริ่มเวลาประมาณ 18.00 น เวลาไทยนะคะ ภาพที่เห็นนี้ก็เป็นรอบ sound check ค่ะ แล้วก็แต่ละคนก็ดูดุกดิกกันมากๆ ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นบรรยากาศนะคะที่ในคอนเสิร์ตค่ะ มีแฟนๆสิงคโปร์นะน่ารักมากๆนะคะ มีการพกลูกเจี๊ยบนะคะไปเป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าอีกด้วยแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารมาฝากนะคะ เดี๋ยวก็มารอดูกันค่ะ พวกเธอก็กำลังจะขึ้นเล่นคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์วันแรกกันนะคะคุณผู้ชม ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า